สวัสดีค่ะ พบกับ Thanika Channel นะคะสำหรับคลิปนี้จะมาทำ เอ่อ ซุปแตง ซุปแตงกวานะคะสำหรับคนแก่นะคะ จะทำสไตล์คล้ายๆกับตำแตงนะคะ กึ่งๆนะคะ <coughs> ก่อนอื่นเราก็มาทำการ เอ่อ ขูดแตงนะคะ เนี่ยค่ะ โดยใช้ที่ขูดนี้นะคะ ขูดแตง เอ่อ ทำไมเราต้องใช้ที่ขูดให้มันละเอียดขนาดนี้ เพราะว่าเราจะให้ผู้สูงอายุ รับทานนะคะ รับประทานได้ง่าย เพราะว่าท่านไม่มีฟันนะคะ ก็จะทำซุปบักแตงโดยใช้การขูดเอานะคะ เดี๋ยวขูดก่อนนะ เดี๋ยวค่อยมาดูต่อนะคะ นี่ค่ะ มันจะละเอียดประมาณนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวจะทำต่อก่อนนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แตงกวา ขูดละเอียดนะคะ นี่ค่ะ ไม่ ไม่ได้ใช้การ เอ่อ สับนะคะ เพราะว่าไม่มีฟันนะคะ ผู้สูงอายุ เดี๋ยวเราจะไปเก็บต้นหอมกันนะคะ เอามาใส่นะคะ ตามมานะคะ เราจะเข้าสวน ค่ะ เข้าสวนกันไปเก็บ เอ่อ ต้นหอมนะคะ ที่ ปลูกไว้ในกระถางค่ะ นี่ค่ะต้นหอม เดี๋ยวก็จะ เอาไป ใส่ซุปบักแตงนะคะ เดี๋ยวเก็บต้นหอมก่อน ที่จริงเราใช้วิธีตัดเอาแต่ ใบก็ได้นะคะ เอาไปใช้เวลาเราปลูกกินในครัวเรือนเนี่ย ใช้วิธีตัดนะคะ แล้วให้มันแตกใบขึ้นมาอีกนะคะ ใส่ปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันก็จะได้กินเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราก็เอาไปล้างนะคะ ไปล้างดินออกให้สะอาดนะ ก็เตรียมเครื่องปรุงเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ เอ่อ ซุปบักแตงนะคะ ก็มีบักแตงขูดฝอยนะคะ พริกครึ่งเม็ดหั่นเป็นสองท่อนนะคะ แล้วก็กระเทียมหนึ่งกลีบ เอ่อ ซอยบางๆนะคะ แล้วก็ต้นหอมที่ไปเก็บมาเมื่อกี้นะคะ ก็หั่น ประมาณครึ่งเซนนะคะ แล้วก็มีเครื่องปรุงก็คือเกลือ อ่า ชูรสแล้วก็น้ำปลาแทนน้ำปลาร้านะคะ ถ้าใครชอบน้ำปลาร้าก็ใส่น้ำปลาร้าได้นะคะ ก็นำทั้งหมดนี้คลุกเคล้า เข้ากันนะคะ ทีนี้โดยปกติ เอ่อ เอ่อ เราจะ ในการทำซุปบักแตงนะคะ จะใช้เนื้อปลาด้วยนะคะ แต่เราไม่มีวันนี้เราก็จะใช้หมูหยองแทนนะคะ เอาละค่ะ ไปคลุกเคล้าเลยค่ะ อันนี้เกลือนะคะ ใส่นิดเดียวนะคะ เกลือ เพราะเราจะใส่น้ำปลาด้วยนะคะ ผงชูรสนิดหน่อยนะคะ พอแล้วค่ะ แค่นี้ก็อร่อยแล้วนะคะ ก็ใส่หมูหยองไปแล้วนะคะ เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ แล้วก็บีบมะนาวนะคะ นิดเดียวนะคะ เอานิดเดียวค่ะ จากนั้นก็ใส่ต้นหอมค่ะ ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ ต้นหอมใส่หมดที่เราหั่นไว้นี่เลยนะคะ พอดีถือกล้องมือเดียวนะ ก็ เลยใส่เป็นการสาธิตให้ดูแค่นี้ก่อนนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวจะทำการคลุกเคล้านะคะ ใส่เครื่องปรุงครบครบแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ตักใส่ถ้วยค่ะ ก็เรียบร้อยนะคะ เสร็จพร้อมทานแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือซุปแตงกวาใส่หมูหยองนะคะ ซุปบักแตงใส่หมูหยองนะสูตรผู้สูงอายุนะคะ อ่าแล้วพบกันใหม่อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของ Thanika Channel นะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ